อุ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ไอ้เงียบระวัง
มีพี่เหม่งเฮีย
ข้างบน
อ้าวแล้วทำไมมันมาอยู่ข้างล่างอ่ะ โอเคเยี่ยม โอ้โห
เขาไม่เห็นโดนกูจริงดิเฮียโง่ชิบหายเลย เอ๊ะแม่งมายืนส่องโดนกูตั้งนาน
เป็นไง กูตีแตกหรือไม่กู
<laughs> ลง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 
ไม่เตรียมชาร์จชั้นบนแน่
ลงไม่ทันว่ะ
ปืนดีดดีด หรือเพราะใส่เอคอกแล้วมันดีดวะ
ให้เปิดให้เปล่าตัวกูมีกระจก
ไม่ต้องไม่ต้อง
กูเปิดไว้นะใหม่
ให้คอไหม
ขอเปิดทิ้งไว้ก็ได้ พี่เขียวไหม ไม่เสียงดัง
สวยงาม เอ้ยพี่เหม่งตายแล้วเล่นได้
เฮ้ยโดนสปอตว่ะ
เฮ้ยพี่หมิงตายแล้วเขียว
อีกไอตัวที่เป็นงงก็ โกโยซึ่งว่ากูยิงตายแล้ว
เฮ้ย นี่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 
ไม่กล้าเข้าไอ้เหี้ยบอกตรงนะ
อ๋อมันแอบอยู่หลังประตู หลังประตูหลังประตู
ไอ้เหี้ยเอ้ยบันไดมา ไม้โตก็อยู่ใน site อ่ะ เอ้ยอยู่ site A กันหมดเลยเอ้ยอยู่ site B กันหมดเลย
เออ
ไม่กระทิงขวา
โอ้ไม่ตาย
คุยได้ไหม ไม่
อ๋อ
สวย
มันเจ็บกันหมดเลยอะเมื่อกี้ อ๋อโอเค assist ไปสอง
สวัสดีครับเอื้อ เอื้อ
คนละ2 เม็ดแปะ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 
กูไม่ทำอะไรเลย
ยิงอยู่กระจกแตกเลย
กูไม่ชอบไอ้ปืนนี้จริงๆว่ะแม่งเล่นไม่ถนัด PDW9 ดูเล่นง่ายกว่าเยอะเลย ชั้นสองป่าวะ
นั่นไง
มีพี่แม่งงี้ละ
โอ้นั่นไงมัน
มีคาเวล่า
คาเมล่าไม่เล่นบันไดเล็กแน่เลยวะ
ไมโต
หมอตัวท้ายเชื่อกู
ก็ไม่เนี่ย
ตัวเซฟ
ผมกำลังเนียน
เดี๋ยวตาหน้ากูตั้งรับกูออกมาสปาพีคดีไหม
เฮ้ยใครทุบอะไร
อ๋อมันทุบ กระจกมิลล่า
ไม่กูเสียวคาเวล่ารันเอาบันไดล่างวะมึงมีเคมอปะ
ไม่มีกูปักแอร์แจ็บไว้อะ
พี่เหม่งตายแล้วเฮียตายแล้วยิบหายเลย
โดนผมโดนยิง
มีคาเวล่าอยู่บันไดชัวร์ เมื่อกี้นอนอยู่ตรงเนี้ยเจ็บไปน่าจะไปละ
มันย่องแถวชั้นบนนั่นแหละไหม แต่กูไม่รู้ตรงไหนอ่ะไม่มีกล้องไหม
โดนใครวะ กระจกมิลล่าไอ้เหี้ย
ช่วงนี้กูเป็นอะไรนะกูโดนเปิดตลอด
เอ้าเหี้ยยิงหัวกูโดนเฉยเลย อะไรวะเหี้ยเขต
มีอีกไหมไม่
ไม่รู้ไม่ชัวร์
มา อุ้ยมีคาเวล่า เรียบร้อย
มิล่าอยู่ในไซส์
อยู่ในไซส์สองตัวเลย
ใหญ่นะ
ไซส์บีอ่ะ
ไอ้ไซส์หน้าห้องน้ำมาใหม่ส่วนซ้ายขวาน่าจะ ยิงอาจารย์ไม่หน้าประตูได้ไหม
ไม่มีหมดละเจนเข้ามา cover หน่อย
แพนเลยแพนเลย
แพน
ยิงไปนะ
มันสนใจเซนอยู่
เลยแพนเลย
ยิงกับมันไปยิงกับมันไป
ยิงขู่อ่ะยิงขู่อ่ะแบบสเปรย์ไป
รออยู่รออยู่
เออ
ได้ด้วย
กูเสียวหลังไอ้ใหม่วะ
เฮ้ยไม่มันวิ่งมาแล้ว
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า
ไปแอบเพื่อนต้องรีบ
อุ้ยใหม่
เฮ้ย
หลัง
ข้างหน้า
เฮีย นี่
เหี้ย
เข้าหัวได้นะ
ที่นี้กูเป็นอะไรวะเฮียโดนเปิดตลอดเลย
กูไม่รู้ไง ต้องเปิดทุกกำแพงกำแพงไม่ได้เรียนฟอสเลยสักอัน
ทำไมคะแนนกูน้อยอย่างวะ
นัดเดียว อะเฮือ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้กูเริ่มมาเล่นแบ็คเบียดบ่อย
โอ้ไม่ใช่ชั้นหนึ่ง เวน
กูรู้สึกว่ากูอยากออกว่ะเฮีย
ๆออก
วันนั้นกูเห็น
เกมไปเลย
แม่ง รันกันออกไปเดี๋ยวสงสัยต้องลอง
ผมโลเมง
นายมึงว่ากูจะล่วงหรือว่ากูจะอะไร
ง่วง
เพราะมุมนี้กูก็ไม่เคยเห็นใครทำเอ้ยกูเคยเห็นคนทำเยอะนะแต่กูก็ไม่เคย
รอดรอด
ของแบบนี้มันคงต้อง
ของแบบนี้ต้องหยิบรีคูด
ไม่ไหวแล้ว
อือฮึ มีใครหยิบมาเป็นเพื่อนผมไหม
ตอนแรกว่าจะเจาะรูเฉยๆสักพักหนึ่งไม่เอาดีกว่า
ไม่มี
ออกมาทั้งตัวเลย
ウェルカムマットを設置する。ウェルカムマットを使う。
ถ้ากูตายก็ฝากลูกเมียเขาด้วย
ウェルカムマット設置。
กูว่ากูกลับดีกว่าเริ่มเสียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเลือดเหลือแค่นั้นยังกลับมาได้อีกเหรอ
โอ้สุดยอดตอนนี้ผมไม่ต้องทำอะไรละ
โอ้ยเฮียมีด็อกไหมสัตว์ ไปป่ามาได้สองตัวกาลีกับตัวเฮีย <laughs> เพื่อนเลือดกูละสาม
เดี๋ยวกูยิงให้ไหมจะได้ไปสู่สุคติ
เอ้ยมึงเอาปืนเคาะมาปะล่ะนาย
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ยิงเม็ดเดียวอ่ะ
ฮะ
ได้ป่าวะแผ่นเนี้ย
มีตัวอะไรแม่งใสๆวะ
ไม่
อ๋อเฮียนกไอสัตว์
มาไอ้เฮียตานี้กูแอบแล้วไอ้สัตว์
มันขึ้นทางลงรถเหรอ
มึงรับร่าง
มันขึ้นทางบันไดลงรถเหรอ
ไม่รู้ดิ ไอ้ทางลงรถอ่ะที่แม่งเกิดอะมีหนึ่งตัวที่กูยังไม่ได้ยิงเว้ย บอกเลยฝั่งตรงข้ามที่ตกใจเจอกูปาดศอก
พี่เม่งออกไป มึงจะดักไม่ให้กูได้คิวหรือไงวะ เดี๋ยวกูเอาคิวจากมึงก็ได้ไม่เป็นไร แม่หัวหน้ายิงจัง
โอ้ตอนนี้สบายแล้ว
เอ้ยใหม่ตรงนี้มุมดีว่ะ
อืม
สุดยอดเลย
แทนที่มันจะหันมายิงกล้องอยู่นะหันมายิงกล้องก่อนมันเจอกูแล้วเนี่ย
นายดูกล้องตรงกลางหลาดให้กูหน่อย
ไม่มี มี
ยังไม่ตายไม่โดน โอ้โหเหลือโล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  เหลือประมาณ2หลอดอะประมาณ50
<laughs> ก็บอกดิครับกูแท็กรัวๆ กล้องแตกไม่เป็นไร
เมื่อกี้สะดุ้งโหยงอะเหลือ50เหลือ ประมาณนั้น ไม่เกิน
แล้วกูจะมองเห็นไหมเนี่ยเหี้ยมันติดเครื่องเกมเนี่ย
บัคมันเอาปืนเคาะมาด้วยไม่ใช่ปืนกล
<laughs> กูได้ยินเสียงวายวาย
ว่าแต่
กูได้ยินเสียงอยู่กูได้ยินเสียง
บอกแล้วนี่ร่างอาลีบายกูมันล่อตีนนะ
เอื้อ <laughs>
<laughs> ตายแบบเอื้อ
นี่แหละวิธีการฆ่าที่แท้ทรู
ยังไม่ได้โดน ยังไม่ได้โดนอาลีบายเลยเหี้ยเสือกตายก่อน
<laughs>
เมื่อกี้นี่นึกว่าชีวิตกูจะไม่รอดกลับมาซะแล้วเลือดเหลือ3เหี้ยกระสุนตามตูดกูมาเต็มเลย
เหลือไว้ทำเหี้ยอะไรวะ
แม่งฟิวฟิวตามกันมา